สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะพามาดูรถอัดฟางนะครับ ที่เพิ่งไปรับมาใหม่ <coughs> ตัวนี้เป็นแมสซี่นะครับแมสซี่หนึ่งสองสี่ป้ายเหลืองฝรั่งเศสนะครับ อยู่ตรงไหนนี่ ตรงนี้ครับแฟรงค์ฝรั่งเศสหนึ่งสองสี่ถ้าเป็นแคนาดาก็จะเป็นไม่ใช่ตัวนี้นะ จะเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็สังเกตกาดครับ กาดฝรั่งเศสจะเป็นแบบนี้ แต่กาดแคนาดาจะจะเรียบๆครับ เรียบๆแล้วจะเป็นสันตรงนี้ สันข้างๆสองข้างก็ระบบก็คล้ายๆกันครับ เหมือนเหมือนกัน แต่น่าจะแตกต่างกันที่เหล็กครับ เหล็กฝรั่งเศสจะค่อนข้างที่จะทนแล้วก็จะหนากว่านะครับ มาจากสุพรรณเลยครับคันนี้ ราคาก็จะไปเลขสี่แล้วนะครับ ถ้าตอนหน้าอัดนี่ไม่แน่นะครับ หน้าใกล้ๆที่ตอนที่เกี่ยวข้าวอ่ะ ถ้าเราไปซื้ออ่ะ อาจอาจจะมีสามปลายหรือว่าสี่เลยนะครับ ราคานะครับ แรงมากนะครับ ตัวราคาแรง แต่จริงๆอ่ะ จริงๆนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ก็ได้ แต่ว่าผมชอบที่มันดูแลรักษาง่ายนะครับ มาดูชุดมัด ชุดมัดมันไม่ซับซ้อน นี่ครับ ดูยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเขาก็จะให้ดูเราถ้าเราไปดูเราก็จะดูชุดมัด ดูสภาพภายนอกบวกด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ดูข้างในบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูพวกขาเคียร์มีชนมาหรือเปล่านะครับ บางทีบางทีต่างประเทศเขาใช้ก็มีโซ่หลุดโซ่ขาดอะไรบ้างเวลาเขามีคันนึงอ่ะ คันนึงฝรั่งเศสเหมือนกันนี่แหละนะครับ ตอนที่ไปดูก็ มันมีฝรั่งเศสสองคันที่เพิ่งลงตู้ใหม่ ลงมาจากตู้ใหม่นะครับแต่ว่าที่จอดอยู่ก็มีหลายคันนะครับ แต่คันนั้นคันที่มาคู่กันกับคันนี้ก็ เอ่อ ไหนนอนี่นี่ ขาตรงนี้นะครับจะเชื่อมมานะครับเพราะว่า ดู ดูแล้วน่าจะ ต่างประเทศน่าจะโซ่ พวกโซ่นั้นหลุดหรือเปล่าแล้วก็ประกอบใหม่แล้วที่นี่ไม่ได้รอบครับ ไม่ได้รอบแล้วขาเขี่ยขาเขี่ยอ่าเขี่ยฟางไปปุ๊บแล้วลูกสูบกระทุงมา <coughs> โดนขาเขี่ย หักก็มีรอยเชื่อมมาครับก็เลย ไม่ได้ สภาพคันนั้นก็ drop จากคันนี้ลง เยอะเลยนะครับเยอะเลยแต่ว่าบล็อกข้างในบล็อกคันนั้นจะสวย ข้างในบล็อกคันนั้นจะสวย แต่ข้างในข้างในบล็อกคันนี้ไม่ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก็โอ้โหใช้ไปเถอะครับเนี่ยเหล็กกี่มิลเนี่ย ผมว่าก่อนที่ เหล็กจะผุพังไงคนใช้นะมันจะผุก่อนนะ <laughs> อ่ะนะครับ นั่นแหละ อันนี้ล้ออ่าอันนี้ก็เป็นล้อยางจากนอกครับตัวนี้ก็ให้เขาหาใส่ให้นะครับ ล้อตรงนี้เอาไว้เวลาขึ้นคันนา ตอนใช้ก็น่าจะได้ถอดออกนะครับนี่ ถอดออกฝาโครงฝาครอบถอดให้เห็นการทำงานทั้งหมด จะได้ดูแลรักษาง่ายนะครับ หนึ่งสองสี่ก็จะเป็นสองขาเขี่ยนะครับถ้าเป็นหนึ่งสองแปดก็จะเป็นสาม สามขาเขี่ยหน้าเก็บฟางก็จะกว้าง ตรงนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สลับ สลับขาเขี่ยนะ ก็คือขาเขี่ยสองขานี้จะควักพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นเอ่อ บางที่เขาก็สลับแล้วเนาะ เอา สลับแบบให้ขาเขี่ยมันมัน ไอเนี้ยคนคนละข้างอ่ะ ให้อันนี้ควักเข้าไปอันนี้ยืดออกมาอันนี้ควักแล้ว อันนี้ควักเข้าไปอันนี้ยืดออกมาคนละคนละทีอันนี้มันจะควักพร้อมกันสองทีเลย เห็นไหม มันจะลงพร้อมกัน สภาพก็ยังเดิมๆอยู่ครับสีเดิม ก็ ไม่ให้ชอบแบบชอบแบบสีเดิมๆครับไม่ผมไม่ค่อยชอบแบบทำสีก็จะไปดูสีดู ถ้าใครจะจะซื้อจะดูก็แนะนำนะครับ ไปดูตอนที่เขากำลังยกลงเลย ก็จะดีมากนะครับ เราไปเลือกเอาเลย ถ้าเราไปทีหลังก็บางทีเขาทำสีอะไรแล้วเราไม่เห็นจุดต่างๆอ่ะ เรามองไม่เห็นนะบางทีเขาพ่นสีทับไปแล้ว คอลากก็ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ อ่า อะไรนะตาไก่ ลูกหมากตาไก่มาใส่ นะครับเวลาขึ้นคันนาเวลาเวลาขึ้นคันนาเวลาข้างซ้ายกับข้างขวามันมันเหยียบพื้นไม่เท่ากันแล้วรถมันจะบิดเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะงัดเลยนะครับนี่ มันจะงัดงัดกันเลย งัดพวกสลักงัดพวกรูนี่แหละ มันจะงัด ไปซื้อแบบ ลูกหมากตาไก่มาใส่ครับเวลาขึ้นมันจะได้เล่นตัวได้นิดหน่อย อย่างเดิมๆครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูคันคันก่อนหน้านี้บ้าง นี่ คันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไก่ <laughs> นี่ครับ ถ้าเป็นแคนาดา ถ้าเป็นหนึ่งสองสี่แคนาดากาศจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าคันนี้ ฝรั่งเศสนะ นี่ นะครับ แต่ว่าเหล็กบาง โอ้ไปแล้วไก่ คันนี้เหล็กจะบางครับ เป็นฝรั่งเศสจริงอยู่แต่จะบางคันนี้เป็นแมสซี่สาม สังกะสีดีๆนี่เอง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น นี่อันนี้นี่ อันนี้แตกไปแล้วเนี่ย แล้วก็เชื่อมไม่อยู่ด้วยมันสั่น อันนู้นก็เหมือนรอยเขาเชื่อมเขาปะมาเหมือนกันนะ เนี่ย มาดูชุดมัดครับชุดมัดตรงนี้ตัวตัวนี้จะเป็นชุดมัดนิว ก็จะเยอะหน่อยสลับซับซ้อนครับชุดมัดนิว เยอะเยอะ เอ่อชุดบล็อกตรงนี้ก็เหมือนจะสั้นๆกว่าหนึ่งสองสี่นะ หนึ่งสองสี่เหมือนจะยาว ยาวกว่าครับ ตรงนี้ก็ได้ทำการเสริมล้อไป ก็พี่ชายเป็นคนทำ แล้วผมก็มาแก้ทีหลังอีกนะครับ แต่จริงๆอ่ะใส่ล้อตรงนี้อ่ะดีนะแต่ว่าคือ แกทำมาอย่างนี้แล้วผมก็เลยเออเอา มันมันไม่มันมันมันทำได้ไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะคือเก็บเหล็กเศษเหล็กมาใส่ เพลาตัวนี้อ่าเพลาตัวนี้ก็ขยับนี่อันนี้ผมไปทำใหม่เสริมใหม่ ทำใหม่เมื่อก่อนมัน มันหักนะครับทุกคน คือเชื่อมยังไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกทำไงนะแต่ผมเอาแก๊สตัดออกแล้วก็ทำใหม่ ทำเพลาตรงนี้ใหม่ ก็คือล้อตรงนี้ดีนะครับเวลาทางแคบเนาะ ทางแคบปุ๊บ ล้อ ปกติล้อนี้ล้อฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาจะค้ำ ค้ำถนนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าทางแคบ ล้อฝั่งนี้ มันเลยถนนไปปุ๊บ ล้อฝั่งนี้ก็จะค้ำพื้นถนนแทนนะครับ ดีนะครับใส่อย่างนี้ แต่ว่าทำให้มันดูดีหน่อยแล้วกัน เหล็กไม่ค่อยหนานะครับ เป็นฝรั่งเศสจริง เอ่อคันนี้มี เหล็กถ่วงด้วยนะ นู่นนะครับ ถ่วงด้วย เหมือนข้อเหวี่ยง เหมือนข้อเหวี่ยงรถเลย มีเขาเรียกอะไรตับเป็ด บุหรี่ ตรงนี้ก็จะเป็น จมูกแบบ ดิบๆเลยนะครับไม่มีฟรีไม่มีลูกปืนเลย ชุดขาเกียร์นะครับชุดเกียร์ไป จากเกียร์ไปขาเกียร์ก็จะเป็นสายพานนะครับ หมดปัญหาโซ่ขาดก็ถ้าฟางเข้าเยอะๆก็ <coughs> สายพานก็จะฟรี แล้วเราก็หยุดรถ เขี่ยออกนะครับ ก็จะซับซ้อนนิดหน่อยครับชุดมัดชุดมัดนิว นี่เป็นโซ่มานี่ โซ่มาครับชุดมัด ขาตัดก้อนฟาง อันนี้ก็จะเป็นเบรกชุดมัดเอ้ยเบรกก็สวย ใช่ไหมเนาะ ใช้ด้วยกัน ใช้ด้วยกันกับชุดมัดนี่เบรกอยู่นี่ แต่ของหนึ่งสองสี่จะเล็กนิดเดียวครับเล็กนิดเดียวหนึ่งสองสี่ อย่างนี้บล็อกก็ไม่ไม่หนาเท่าหนึ่งสองสี่ ให้ดูความหนาของเหล็กครับ เดี๋ยวพาไปดูหนึ่งสองสี่อีกรอบแล้วก็ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ คันนี้ก็ปล่อยนะครับ ปล่อย คันนี้ยี่สิบสองครับต่อรองได้ ตัวเล็ก ไก่มาขี้ใส่แล้วจอดไว้แป๊บเดียว เอาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ตรงนี้ก็จะเป็นเบรก เบรกเบรกจุดมัด เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ